กำลังเรียน
ตอนนี้ไม่จับแล้ว
กำลังปรับปรุง
จนตอนนี้ไม่จับแล้ว
สายน้ำผึ้งไหม
แต่ยังเพิ่งอร่อยจัง
น่ะ
ผ่าของเลยนะ
นี่คือจากสายน้ำผึ้งอะไรจัง สายน้ำผึ้งอะไร
มามามาอีกใครหมดแล้วมาอีกเลย
ไม่เอา
นั่งจะดู
ไหนไม่อยู่ไหน
สายน้ำผึ้งอะไรจัง
น้ำเขียว
จ้างอุ้ยวะ
เฮ้ยยาก ไปอะ
พันไหมพันไหม
มือดีเนาะ
พันไหม
นี่คือมาปุ๊บ
มาแล้วมา
เดี๋ยวเอาแตงโมลูกกินแตงโมวะ แกะเลยเป็นยังไง
ขาว
เข้าคุกอยู่เข้าคุก
เอานั่งอยู่นั่งอยู่
มาเนี่ย
ไปแล้ว
เอาหยิบ
ขอไปกินแตงโมเร็วๆมันเยอะไปเรื่อย
เอา
ไปกินแตงโม จะไปกินแตงโม
นี่ไงลูกถ่ายถ่ายด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ยไปเลย
อีกว่านี่ปักโม่นี่ปอกอีกบ่
จะไปกินแตงโมอีกต้องออกข้อนี้ไปไว้
เดี๋ยวก็ปอกอีกอะไรเลยค่ะ
ต้องไปตลอดเวลา
อร่อยไหมครับ
เครื่องจับโจร
อ้าวเข้าปากไปซะแล้ว บอกทำไมแตงโมเป็นสีนี้ ก็เลยบอกแตงโมสายน้ำผึ้งรู้จัก
เอาอย่างเอาหมูม่วงว่ะ
เอาอย่าง
เอาอีกว่ะ อ่ะ
ขอใส่ไป
น้ำปลาใช่ไหม
ไม่ดิไม่เอาแล้ว
อ้าวไม่เอาแล้ว อย่าดึงกันลูกเดี๋ยวล้ม
อย่าดึงนะลูก
เอาหน่อยจะไป นั่งตรงนี้นะ
กินพ่อหาอยาก
ไอฟิวอยู่กับไอ้นั่นได้เลย ไม่ให้อยู่ไอฟิว
เอาตัวแดงมาปาด
ไอฟิวไม่ใช่โจรของเราเจ้าหนาว
เอาตัวแดงมาปาดไปแล้ว
จะบอกว่าจะไปกินแตงโมไง
โอ้ยแบกทางเราไปนอนแบกคนมาแล้ว
แบกใครล่ะแบกก้นหรือแบกของ
โอ้แบกของ เก่งมันน่ะสิ
แบกเหลี้ยมันคือแบกก้นเนาะ เอาไปคนเจ้าหญิงเท่าไหร่ คนขอกูว่าสามหน่วยแอปเปิ้ลอ่ะ
แบกไปแบกไป จะวะ นี่ไปไหนแล้วเข้าบ้านแล้ว
โอน
ปกติ
โอ้ย ไม่นะ
ลูกบอล
ตำรวจเข้า
ลูกบอล
จะไม่ได้นอนต้องอยู่ในนี้ เอา นอนจะอยู่ในบ้าน
โอ้ตายตายตาย
แล้วก็ต้องอยู่ในบ้าน ไอ้นั่นอยู่ในนี้แหละนอนอยู่ตรงนี้นอน
ยังหวาน
เลยอะ
ยา
ไอ้เดี๋ยวอย่าดึงเพื่อนสิลูก
ได้เลยเป็นตำรวจอ่ะ
เดี๋ยว
อยู่นี่นะ
เมื่อคืนถามว่านนท์
ไป
ไปไหมไปบ้านป้าหนึ่งอ่ะนอนกันเลยในห้อง5 คน ไม่ได้หรอกคงไม่ได้นอนหรอกเล่นกันทั้งคืนมันว่า
แล้วใส่แค่ไหนเนี่ย
ตอนแรกก็นึกว่าอันนี้แม่ ที่ไหนได้ไม่คงไม่ได้นอนหรอก
เข้าไปในห้องนี้เลย
โอ้ย
วิ่งไปกับ
เข้าไปในนี้เลย
เมื่อคืนน่ะปิดไฟ
ไม่ได้จากไหน มันคือ
มันก็นอนคุยกันมันก็เล่นกันน่ะแล้ว จะมันลุกไปไหนแล้วลูกกับลูกปิดไฟลูกก็เลยนั่งเป่า จนนายโดงอาบน้ำเขาไปนอนเขาไปเป่ามันถึงก็จะมากันหลับ
นอนมาเริ่ม
วิ่งสวนไม่ไอ้น่าเป็นโจรแล้วเราเป็นตำรวจแล้วไม่ไอ้น่าเป็นโจร
ฟังเสียงแล้วไม่โอเค
อันมือนั้นไปก่อน มีคนมาขอมือมีคน
ไป ไป ไป
ลูกกระถามูมันเนาะ
พี่ว่าเป็นโจร
ลูกขาแล้วนะ ไอ้คนสุดแล้ว อันปานอานาคุณวะ มาเสียด้วยลูก
ห้องจริงๆเลยจริงๆ
ตำรวจ
ว่า
โจรไปนี่
เปิดผู้ชายอีกต่างหาก
อะไร
เอาเลยค่ะ
เฮ้ยตำรวจ
ไม่ไม่ เปิดให้เพิ่ม
กำลังไว้ครับ
ไอ้มันเท เทคอนโด
เดี๋ยวถามพออันจื้อซะก่อนวันนี้พูดไม่ไผว่างเมืองมัน
จับได้แล้ว น้องมาเป็นตำรวจตรงนี้ใช่ไหม
แต่ว่า ถึงขนาดว่าไม่ไผว่างเมืองมันมันก็จูงกันมือกันสองคนไปสอบกันเรียบร้อย
ตรงนี้ใช่ไหม
ไปเตะเป่าไปนั่นไปนี่
เข้าไปเลยไม่ไอ้นั่น
แถมเอาพี่บัวไปเป็นกรรมการอีก
เข้าไป เข้าไป แม่ต้องเอาท่อนี้ไปเสียบ
กรรมการยังไงเลย
มาเสียบที่ประตู
กรรมการจะเอินไปสอบอยู่นั่นสิจนนอนมันว่า มันซ้อมไปหลายรอบแล้วทำไมยังต้องซ้อมอีกวะ กินเลยลูกกินเลย
ดูกัน
ตอนแรกพันตอนไง มันพากันกัดเรื่องเคิงอยู่ หมดเลย เลยอันพัน หน่อย
อะไรนะ เอาไปดูแลด้วยนะ เฮ้ย
อะไร
ดูไปเลยนอน นอนนอนจะได้อยู่ที่ตัวแล้วเข้ามาเร็ว โอเคได้เลยค่ะ
อันนี้ไป
แล้ว
ว่า
ไอ้น่าเป็นตำรวจ โอ้ยนะโดนจับสำเร็จแล้ว
ฮะ อ้าว
เย้ แตงโม
หมดแล้วมาเบิร์ดเลย
บอกแกหน่อยสิบอกแกหน่อยสิคะ
ไปกินเลย
กินแล้ว
ปอปอปอ เปิดแผ่นได้ไหม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลของโปรด
เออเอา กินทีละชิ้นเดี๋ยวติดคอค่ะ ไม่ต้องห่วงในตู้ยังมีอีก
แต่งตัวเป็นไปแต่งตัวเป็น แล่นไปเอาแล่นไปเอาแล่นไปเอา
กติกาโมโหไงโอ้โหกติกา ไปแบบมันทุ่มซะเหลือเกินกติกาบ่ต้องสอน โคตรมันจะเป็นโคตร
เป็นตำรวจ
จะเป็นโคตรจะเป็นเหลือ ทั้งนี้เขาก็พิมพ์ไปบอก ล่มกระถือหักคะแนนเด้อออกนอกสนามกระถือหักคะแนนเด้อสักพักหนึ่งถือปั๊บแพ้ป้า กูก็พิมพ์ไปพอ10 นาที
ตั้งขา แค่ป้าว่ายังใครอยู่ไม่ยังไง
คนคนสอนไง เพราะว่ายังไม่ โรงเรียนมันก็ถ่ายคลิปมา
จับจับ จับแล้วก็จับจับเลยไม่ว่า
เออ มันก็ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะ
อะไร เอา
เออมันก็ดียายหน่อยยายหน่อยก็
คือสิบ่ได้ละตู้เย็น
พี่บัวไปไป
ไม่ยัง
เนี่ย
ได้ยังล่ะ
อันผู้นี้ได้เครื่องปิ้งย่างได้เตาถ่านกับเล็กปิ้ง
เครื่องปิ้งย่าง
เตาถ่านกับเล็กปิ้ง
ไอ้หนึ่งบ่
เออเครื่องปิ้งย่างว่านั้น
หมู
เครื่องปิ้งย่าง
คู่
เร็ว
เตาถ่านกับอันตะแกรงห
ไอ้ไรวะ
หมูคู่
มูมันได้หมูคู่มันได้เตาปิ้งย่าง
เน็ตบ่ดีเน็ตเฮา
เออ
ของมีราชินีได้ยังด้วยนี่
ไม่
วิลาซินี่
ได้กล้องใส่ของบ่
เออวิลาซินี่ได้อัน Tupperware Tupperware กับกล่องใส่ของ มันไปงานอันปีใหม่
ล่างอะไรล่างอะไร
ทำน้องมาหา
เออสุดถนอมอาหาร
มาแล้วพ่อ
อหย่าง
อิหยัง ไอ้นึงไอ้นึง
เป็นไปจบ
ซ้อมหยัง
ตอบอย่าง
อ๋อนี่ของเหนียว
อ๋อของยายโหนงอันนี้ของปลาเหมียว
สนใจเครื่องปิ้งย่าง
โอเค
ของแท้
ของแท้
เครื่องปิ้งย่าง
กินอย่างไม่ดี
ไม่
ไอ้หนึ่งเด็กของ
แล้วก็
น้องมาหาบ่
โอ้ยอยู่ในขวาน
นี่เข้าเจ้าจกสลากในชุดปิ้งย่างเตาถ่านก็เล็กปิ้ง
แล้วนึกว่าพี่บัวอยู่
วิลาซินีจกสลากในชุดถนอมอาหาร กล่องพลาสติก
เขาจะเห็ดเนาะเอาเตาครับ
เครื่องปิ้งย่างมาแบบ
แม่เพิ่มเขาเลย
ถ้าอุตส่าห์ว่าได้ตู้เย็นมือถือมาจากกระติกน่ะ
ไม่อะไรกิ้งอยู่เลย
เตานั้นราคาจังบาท
เป็นร้อยคุณเด้อ
เฮ้ยว่าทานเตาแต่เตาแบบเนื้อย่างเนี่ยมัน80
นี่อันนี้
เขาปิ้งย่างใน9 บาท
โอ้ยปีหน้าไปโรงเรียน
พูดถึงระดับคู่
สวเขาก็จะไปซื้อเตาอยู่นั่นดอกหน่อยมาก
ระดับคู่บ่น่ามีงบแค่ร้อยเดียวเนาะ
แต่ว่าห้ามหนี
มันน่าจะหลายกว่านี้
เตาอยู่ไอ้ท่านเกี้ยวโศกน่ะ
อย่าล็อกประตูไว้เลยนะ
เออเครื่องปิ้งย่าง
เอาโบเปลี่ยน
เออเครื่องปิ้งย่าง
นั่งสารภาพก่อนนั่งสารภาพ
หนาว
เอา
กินแล้วเหรอบอก
ทำอะไรมา
ยิ้มระบอกควร
เอาไปส่ง
แล้วยัง
โอ้ยหนาวอีหลีแล้ว
มันท้ายลอย
ใช่แน่เขาอาบน้ำแล้ว
ก็วิ่งหนี
คือกัน
ของเฮา
ก็ไปช่วยนนท์บอก
แดงดำ
บอกว่า
อยากมานั่งนี่เป็นบอยังอยากนั่งอยู่
ให้เปิดเพลงไว้ โฮมบ่
เอาห้องแดงดำให้เราแน่
เดี๋ยวเนาะ
ไปเขามาเลยมันม่วนอยู่
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
เออเรามวนเราอยากมวนไง
โทรศัพท์ไผเปิดเพลงไว้เอามา
สบายนะ
ผมต้นหา
เออเออเออ
โอ้ย
ไปห้องคนขายงานคู่แล้วคู่แล้ว
ไปยาย
คู่แล้ว
เราเนี่ย
ไป
ไปเราอยากนั่งมวนน้ำเล็กหน่อย
ห้ามเลี้ยวไปอีกนะ
แดงดำ
ก็ออกไม่ได้
สิบ่หนาววะ จะสิบ่หนาววะ
เอาอยู่หน้าต่างไม่เล่าหน่อยอยู่หน้าต่างหน่อยเสือเสือยิ้มจากหน้าต่างไม่เล่าหน่อยเสือ
ใส่ใส่สูงนะ
อีเสือเบิ่งอันยิบจากนั้นได้บ่ ผ้าห่มผ้าห่ม
อยู่หน้าต่าง
ตั้ง
อยู่หน้าต่างหน้าต่างอ่ะ
ของกูนั่น
อันนี้หมดแปลว่าโดน
ผ้าห่มน่ะ
โอ้โห
แต่
ปูอยู่ละตั้งปูนะ
ไม่นนเป็นคนร้าย เราต้องสารภาพก่อนว่า
ไม่ได้คิดว่าจะละตั้งไม่เล่า
เพราะว่าอะไร แกะให้
แม่นเขาห่มห่มแล้ว
แม่ ผม
ขโมยของ
นั่นแหละ
ขโมยของแล้วแต่ว่าอยากขโมยมันก็วิ่งหนีแล้วเราก็กลายเป็นโจรเลย
แม่น
นี่ไงคนนี้ว่า
ตัวใหญ่ตัวนี้นะ
เราต้องมาเข้าคุก แล้วขอ
เอาตัวนี้ไม่ห่มบ่มันใหญ่โพดว่าจะ
เอออะไรนี่ไงนะก็หลด
มันใหญ่โพดหน่อยเสียยังหูจักว่ามันใหญ่โพด โอ้ยมันใหญ่โพด ก็จะไปเนี่ยเขาไปนอนในโฮเนื้อนไป
โอ้ยแล้วอยากมวนน้ำลูกน้ำหลานอยู่
มาเสียวันเนี่ยมันใหญ่โพดเสีย เอาห่มไปแล้วเลยเสียเลย
โมเมนไอ้ตัวนี้
คนสัตว์น่ะคนสัตว์น่ะ
ดับปี
ไอ้มีคนหนีแล้วไปจับแล้ว
ตัวใหญ่ตัวมันตัวนี้
เอานี่ละก่อน
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
น้อยน้อยกันเอาให้เอาว่างแค่ตากู
เอานี่ละก่อนเดี๋ยวเอาไปห้องข้างใน
<laughs>
เอานี่ละก่อน
เอาแล้วเอาแต่ไอ้นี่แล้ว ใส่ไม่ทำไม่เอาอะไร
ขอไม่ใช่โจรไม่ได้จับ
ป้าป๋าช่วย
โอ้กินไปแล้วต่อไป
ป้าป๋าช่วยหน่อย
เออ อยู่ใส่
กำลังเหมือนที่อยู่ไรถูก
ไปแล้ว
กำลังมาเรื่องกำลัง ดิ่ง มือมีงานบ่ลูก โอเค กินข้าวแล้วบ่
ตัว
ไม่ยังไม่กิน
ไม่รู้ มันตามหาพี่บอล
อยู่บ้านแล้ว ฮะ เออ
กินละปลาเครื่องได้
ไปกินน้ำก่อนนะ
ปลาเครื่องตัวหนึ่ง250คนได้
อ๋อเปล่าเมื่อลูกเลย
ไอ้
มือมันจะเป็นคนรออยู่
สนุยเพิ่นก็ห่มให้พ่อเพิ่นแม่
อ๋อ
กินไม่ยังสตรอเบอรี่ กินไม่ยังเชอรี่ นานุ้ยเอาเชอรี่ให้มันกินแม่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นั่นอีกยาละหน่วยนึง
เออโฮมไปก่อนโฮมไปก่อนนี่ก็โฮมไปก่อน
แค่นี้เด้อ
มันสิบ่แม่นตัวนี้จังไดล่ะ
แดง
มันก็แดงดำอยู่ได้ล่ะ
พ่อแล้วอยากได้คนสัตว์นะ
ไม่
ย่ำพอ
โอ้ยเวลาโฮมยากบ่
ไอ้พวกขอดขาเนี่ยแล้วใส่ถุงหนังน่ะ
อ่า หอดอยู่
มันมี
เออนั่งคมตัวนี้ไปก่อน
ไก่ตันเล็บอยู่ใส่ลูก
อะไรที่พี่
แกแม่นี่ไป
เออ
หก
มาเป็นหยังเล็บ
หมด
เออนั่นละหกตัวนี้ไปก่อน เสือมันเอาตัวนี้มาให้หกตัวนี้ไปก่อน
เจอ
อันแคตัวนี้ก็ม้วนอยู่เบิดมือเนาะ แคตัวนี้
อ่า ไว้
อยู่ใส่ละ
ไว้พูดกันว่า
ไอ้
น้องปอเห็นพี่บัวด้วย
เอากระเทียมไอ้ดองอยู่ที่บ้านเขาไป
เข้าบ้านไปแล้ว
บัวครับ
แม่ก็มีอยู่หนังสองถุง
แล้ว
เหลือ ตายยาวเว้ยมัน เดือดแล้วบ่ เอาขึ้นไปไว้ที่ล่างเจ้าก็ ต้มน้ำเด้อ ต้มบ่ได้เลยเดี๋ยวจังน้อยเจ้าสิ
เห็นพี่บัวเข้าบ้านไป
ไอ้แค่ๆนี่ นี่เราบอกแล้ว
เอาของแพงแจกคุณละหน่วย
ครับนี่แหละ
สวัสดีครับ
อ้าว
หน้ามากินเร็วๆนะเร็วๆแพงหลายหน่วยละ10
คุณละหน่วย
กว่าบาทเลย
ว่าไปปลูก
เออ
จ้ะ หน่วยละจักบาทนี่
เอาหน้ามา
เอามา
ไอ้หน้าคุณตำรวจ
สตรอเบอรี่ก็เอา
แต่กระตานี่1,000 กว่าบาทว่าสั่น
ไอ้หน้าคุณตำรวจ
คิดว่านะคิดว่า1,000 กว่าบาท
หน้าไปกินเร็วๆสตรอเบอรี่น่ะ
กินแล้ว
แล้ว
เออกินมา
ปอ ปอไม่ใช่หรอ
ป้อนเขาป้อน
ปอ ปอ
เพศว่าป้อนเขาป้อน
ปอเพน มา ของแห้งคุณละหน่วย บริษัทเพิ่นเอามาฝาก
10 กว่าบาทเลย
เพราะว่าปีใหม่มันมีวันจักหน่วย
ว่า หน่วยหน่วย 120
แต่ละปอ
โล
อ่ะพี่บัว
หมดลูก ราคา
เออเอาปอ ปอไปไหน ปอมาหนึ่งลูก เออ
คู่กันอยู่บ่ล่ะ
มันต้องปลูกได้บ่
ไป
ปลูกได้บ่
เปิดเสือแบบตั้งตาเอาหมองเก่า
แต่ปลูกก้อนหนาหนาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่หนาวอยู่แล้วมันเรียน
เอา
เนี่ยเข้าไปเข้ามา
เรียน ที่หนาวอยู่
ต้มของเจ้าต่อหลุดเด้อย่างเด้อเสือเด้อ
แต่มอเตอร์เวย์ พยาน
เห็นไหมหน้าไหมคะ
พยาน
เห็นหน้าไหม
ตายตาย
ไม่เห็นครับ มองไปดูว่าไอ้หน้าอยู่ไหนหน้าวิ่งไปทางโน้นเมื่อกี้
อัน บักรอด กระดิกหางใส่ ผลไม้หมาบ่มีสิทธิ์กิน
จับได้ยังพี่บัวจับได้แล้ว
กินอยู่บ่แอปเปิ้ลนี่หมานี่ ก็สิบ่กินหรอกเนาะ
จับกันทำไมล่ะ พี่ฟิว
อย่าลูกพี่ฟิว
ตาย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 
อย่าว่า
ตาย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 
ตาพอถึงของหา
เออ
เอานี่มาแจกกระต่ายนี่แหละ เอาตัวนี้มาแจกกระต่าย มันจะได้ หนึ่งรถเนี่ยมันตายอยู่
แหกคุก ไม่ แหกคุก
ระวังมันสิออกหน้าบ้านเด้อ
ปิดหัวแล้วปิดหัวแล้ว
ของมันอันนี้เราเก่งแล้ว โอ้มันลงไป
ปิดประตูหัวแล้วเพราะว่าเขาบ่ไว้ใจหน่อยคือกัน
ไอ้หน้าแหกคุกเดี๋ยว
ห่วย ปิดฟังหนึ่งแล้วมาใส่อีกฟังหนึ่งเว้ยคนเฮา พี่เสือปิดประตูหัวเลยลูกอย่าน้องแล่นออก
เองแน่บ่เสืออยู่ โอ้ย แต่กำลัง
ปิดประตูหน้าบ้าน
ประตูนั่นกองสองตัว มันเป็น ดึงมาโหลดแล้ว ดึงรูด ห่วยเธอที่สอง ไอ้เธอที่สอง
มันลงไปหมด
เธอที่สองอันนี้เอาเพ่นอันนี้
มาจับน้องปอหน่อย
อะไร ทำไม
เฮ้ยจับเร็ว ไปเข้าคุก โอ้
อย่าดึงคออย่างนั้นดิ ระวังน้ำหกนะปอ
ปิดประตูหัวแล้วบ่ เออ
อย่ากินน้ำเยอะเลยฉี่ตัวนี้อีก
เออ
ฉี่เหรอ แล้วก็เข้าห้องน้ำได้ จับน้องปอให้หน่อย
ฉี่เหลือก็เข้าห้องน้ำได้ปอมันว่า
เออของน้ำวัดที่นอนน่ะนะ นอนที่นอนอีกง่ายอีก
เออ
ตาย กินน้ำบ่หลายก็เหี่ยวเหลืองไหลมัน
พี่นนท์อยู่ดู เอ้ยไปจับ
เบิ่งในคลิป
แม่นอยู่เหี่ยวใส่ที่นอน
อีกคนที่แหกคุก
ก็เอาไอ้มันใส่ให้มันตี
ไป ใหญ่บ่แห้ง
ใส่มันแล้วมัน
บอกไปคุกไป มันกล้า
เรียนความสะดวกสบายมัน เป็นเด็กซอยเหลือเจ้าของลำบาก
โอ้ยโอ้ย
อะไร
เราจะวิ่งรีบไป พี่บัวไอ้หน้าแหกคุก พี่บัวไอ้หน้าแหกคุก
ไอ้หน้าแหก
ใช่ปะ
จับโจร
บ่ทันเขาเมื่อบ่ เขาเมื่ออยู่บ่
ผมเมื่อเป็นอย่างเย็น
ปากค่ะ
เดินออก
ไง
โอ้ย
ไง
ลงแนวนี้
ออกแล้ว ไอ้หน้า
เหนื่อยไหมลูก
ไอ้หน้าหายจากนั้นไป
วิ่งเยอะเดี๋ยวหอบนะเดี๋ยว
สารภาพสารภาพทำไมเราจะวิ่งออกทำไม
ระวังหอบนะ
พี่นนท์ อยากแค่นั้นนะแล้ว สารภาพก่อนเลย ทำไมนายเร็วทำไมถึงแหกคุก ทำไมถึงกลัวเป็นโจร จับไป
ตลาด
ไปจับไปหน้า
ตลาด
พี่บอยอย่าให้น้องวิ่งเยอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่พ่อน้องวิ่งหนี เฮ้ยแหกคุกพี่บัวจับแหกคุกเราไปจับไปหน้า เออ ไปไหน โอ๊ยจับสารภาพก่อนทำไมถึงแหกคุก ทำไมถึงหนี ทำไมถึงเป็นโจร อ๋อเข้าใจแล้วไอ้หน้าเป็นคนผิด ไปน้องปอนขึ้น ไปเร็วไปจับไอ้หน้าเอาไปจับน้องปอนไปด้วย
จะมาหน้าเนี่ย อาบอยู่ บ้าไปแล้วเนี่ย เอา
เป็นสองคนคุย
เออ
คนคุย
ปูเอาไปนอนบ่ เอาไปนอนบ่
เอาอยู่บ่ เย็นเลย เดินเดียวหนาว
เจอไปเอาเสือแค่หน้ามาเลย
แข็งแล้ววะ
เออ เออเดี๋ยวบอสบายเติมยังเขาต้องใส่เข้าใส่
พี่บัวแอนนาอยู่ไหนอ่ะไม่รู้แล้วก็เก็บเหยื่อไปแล้ว
กลับบ้านแล้ว
นี่คือ
แอนนาเอ้ยนะ
หนอน
แอนนา
ไม่ต้องไป
โอ้ยพูดอยู่กับป้า
เป็นแอนนาตรงไหน
อยู่กับป้านู่น
หมูเขาหาอยู่
อยู่กับป้าเพียน
น้ำฝนจะเข้ากู เข้าทางนี้เลยเข้าทางนี้นี่ทางเข้าโอ้ย สารภาพก่อน สารภาพก่อน โอ้ยโอ้ย สารภาพก่อน นั่งตรงนี้ เข้าไปโอ้ย
อย่าพักกันอย่าพักกัน
เดี๋ยว
ตาย
อย่าทำน้องอย่าทำน้องลูก
โอ้ย
เดี๋ยวหัวจะสัก
ตัวอะไรหัวสักมันคืออะไร อะไรหัวสัก
บอกให้มาจับแอนนา ไม่ได้มาเล่นเอง ออกมานะ ไป ออกมา ออกมา
เออ ไปเดี๋ยวเราเสือขันยาวอยู่ไอ้ หน้ารถ
บอกให้มาจับแอนนาไม่ใช่มา
เอาละเอาละ
โอ้ยต้องไปล่าไปถังขยะแล้ว ถังขยะแม่ล่ะ
แปลงร่างเป็นอะไรลูก ถังขยะแปลงร่างเป็นอะไร
มนุษย์แปลงร่างกลายเป็นถังขยะ
อ้าวไม่ใช่หนอนชาเขียวเหรอ
ไม่ใช่คราวนี้ต้องกลายเป็นถังขยะ
อ้า
ถังขยะมาแล้ว ถังขยะมาแล้วจ้า ถังขยะจ้าถังขยะจ้าถังขยะถังขยะจ้าถังขยะจ้าต้องการที่อะไรจ้า ฉันไม่ได้โจรจ้าฉันไม่ได้ตำรวจจ้าฉันคือถังขยะจ้า อยากกินนะอยากกิน ไอ้น้ามาทิ้งถังขยะไหมถังขยะจ้าถังขยะ โอ้ ไอตัวนั้นเลยถังขยะจ้า ถังขยะ Hello my friend ถังขยะ
นู่นเข้าไปข้างหน้า เข้าไปหน้าบ้านนู่น ขึ้นบันไดขึ้นหน้าบ้าน
นี่ถังขยะแล้ว
อันนี้ อันนี้หนู
ฮัลโหล my friend ถังขยะไปยั่วแอนนาบอกว่านี่คือถังขยะ เอ้ยน้องขอเล่นถังขยะ
เห็นบ่ล่ะจ๊ะ
ไป
เห็นบ่ล่ะ
โอ้ย
น้องขอเป็นถังขยะเว้ย
อ้าว ไปไม่ใช่ละ
สารภาพอยากมาสารภาพอยากมาสารภาพน้องปอเข้าคุกแล้วใจ จะไปเลยถังขยะจ้าถังขยะถังขยะ น้องปอแหกคุกน้องปอแหกคุกถังขยะจ้าถังขยะถังขยะจ้า
ไม่ได้จะแอบ
ไอ้
ไม่ต้องการทิ้งถังขยะจ้า
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาเล่นอย่าเล่นกันอย่างนั้น
โอ้ ย
อาหารหมดเสียหมดจ้าถังขยะได้เลย
เจ็บแล้ว
ใครทำ
มันอยากเป็นถังขยะล่ะเดี๋ยวแอบคุกได้แล้ว
ใครทำ ใคร
ถังขยะเลยกำลังเล่นแอบคุกเดี๋ยวไปยื่อไอ้หน้าก่อน
อาบน้ำไหมเนี่ยอาบน้ำไหมเนี่ย ฮะจะอาบน้ำไหมเนี่ยหนูอ่ะ
แค่ตาม
จะอาบหรือเปล่า ว้ายสกปรก สกปรกมากเลย
ไม่น่า
แตกซะแล้ว
ป้าถังขยะมาแล้ว นี่ค่ะ
เออ
ไปถังขยะเลย
นี่
ฮะ
นี่ดิ พ่อหรอ
ว่าน้ำแข็ง
พอแล้วน้ำแข็งบักลายหนึ่ง
ฮะ
น้ำแข็งบักลายหนึ่ง
เนี่ย
ได้เบิ้ง ได้ผู้เห็น